สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ เป็นเลขดับของเรานะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ตัวนี้เป็นเลขดับนะคะ เมื่อคืนนี้แอดก็ยังลงไม่ครบนะคะ ยังเหลือดับอีกตัวหนึ่งเนาะ ดับอันนี้นะคะ แต่ว่า อันนี้เหมือนจะไม่ใช่ อันนี้ถ้าเอาเป็นบนนะคะทุกคน เละหมดแล้ว โอ้ ยิ่งทำไปทำมายิ่งเละนะคะ เอานี่นะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ แต่ว่าดับหลักสิบอีกตัวหนึ่งเราเลิกใช้นะคะ แอดก็ให้ FC นะคะ พินิจพิจารณาดับหลักสิบล่างนะคะ 10 ล่างกับ 10 บนนะคะ น่าจะใช้ร่วมกันได้นะคะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะคะ จากที่เราสังเกตการมาดูนะคะ ถ้าใช้ก็น่าจะดับอยู่หลายงวดเลยนะคะ ทุกคนก็พินิจพิจารณากันดูว่าจะใช้ไหมนะคะ ดับของเรานะคะ ก็งวดที่ผ่านมานะคะ ก็เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ เราจะมีหกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน แล้วก็หกคู่บนนะคะ บนกับล่างเราจะแยกกันนะคะ ทุกคนต้องดูให้ชัดเจนเด้อ บนคือบน ล่างคือล่างนะคะ ดูให้ชัดเจนนะคะ อย่าสลับบนล่างเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีผลนะคะ มันมีผล มีผลทันทีนะคะ ถ้าเอาไปใช้นะคะ บางทีมันไม่ใช่นะคะ ทุกคนนะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทาง บนคือบน ล่างคือล่างนะคะ สูตรตัวดับนะคะ 70 นะคะ 70 ก็หายเลยเนาะ 70 ไม่มีนะคะ ถือว่าไม่มีเลยนะคะ มันก็ดับอยู่นะคะ รอดตายไปหนึ่งงวดนะคะ ถือว่าเอาอยู่นะคะ ทุกคน สำหรับดับนะคะ หกคู่บน หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ ดับพวกนี้นะคะ FC ที่แบบว่า เอ้า ทำไมบางครั้งเห็น บางครั้งไม่เห็นคลิปล่ะแอด ว่าซั่นเด้อ แอดจะเอาไว้ในชุดสรุปค่ะ ชุดสรุปนะคะ พอแอดทำตัวดงตัวเด่นอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอดก็จะมาเคลียร์ดับนะคะ ทุกคนนะคะ จะมาเคลียร์ดับพวกคู่นะคะ พวกคู่เนาะ เราก็จะคัดออกมานะคะ ตัวไหนที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็จะเอาไว้ในชุดสรุปนะคะ เพราะว่าแอดทำไม่ทันนะคะ ทำไม่ทัน ถ้าวันไหนทำไม่ทันนะคะ ก็จะลงให้เท่าที่ทำทันก่อนนะคะ แล้วก็จะลงตามสูตรให้อีกนะคะ อาจจะไม่พร้อมกันเด้อบางทีนะคะ ทุกคน โอ้ย ปวดหัว เอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ ดับของเรานะคะ แอดก็ให้ดูคร่าวๆแล้วเนาะ นี่นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่ดับ 3 นะคะ เอาอีกแล้ว ดับข่อย ดับหน่วยบนให้ไปที่ดับ 3 นะคะ ถ้าสมมุติว่าดับหลักสิบนะคะ มันใช้กับสูตรบนได้ เอ้า 3 ก็จะไม่มีปัญหาอีกบ่คะ สิบ่ดับขาดอีกบ่ 3 ข่อย อีกแล้ว ดับอยู่บ่เนาะบาดนี้ 3 เด้อค่ะ 3 นะคะ 3 กับ 6 ค่ะ พินิจพิจารณากันดูหน่วยบนนะคะ เฉพาะหลักหน่วยบนเท่านั้นนะคะ อันนี้คือสูตรหน่วยบนค่ะ ดูตามสถิติเลยนะคะ เรามีสถิติให้ดูนะคะ สถิติเลขดับของเรานะคะ ใช้งานจริงค่ะ พวกนี้เราจะใช้งานจริงนะคะ โดยเฉพาะดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยนี่เราจะใช้งานจริงทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีย้อนลงย้อนหลังละค่ะ มีแต่ใส่อีหลี ใช้จริงเจ็บจริงนะคะ ไม่ใช้สแตนอินนะคะ เอานักเลงพอนะคะ FC ว่าดับ 5 นะคะ ดับ 10 บนให้ไปที่ดับ 5 นะคะ ถ้าดับ 10 บนนะคะ ใครจะใช้ดับ 10 บนกับ 10 บนล่างนะคะ 10 บนตัวนั้นเนาะ มันก็จะดับ 3 เอา 3 กับสิบ่ดับขาดบ่บาดนี้ค่ะบน ยังไม่ได้ทำตัวเด่นเลยนะคะ 3 ดับแล้ว <laughs> ว้าย ตายแล้ว ว่าสิอัด 32 คือดับแล้วเนาะบาดนี้ นี่นะคะ 5 นะคะ ทุกคน ให้ไปที่ดับ 5 นะคะ ดับ 10 บนดับ 5 นะคะ มาดูดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยหรือว่าดับหน่วยล่างนะคะ โอ้ย ดับหมดแล้วค่ะ อีหยังก็มีแต่ดับอันนี้เนาะ ตายบ่บาดนี้ 3 ข่อย อ้าย ดับหมดแล้วค่ะทุกคนนะคะ มื้อคืนนี้มัวแต่ดีใจค่ะ มัวแต่ดีใจนะคะ เอาหายหมดแล้วนะคะ 3 ข่อย ตื่นเช้าขึ้นมา 3 คือติดดับหมดเนาะบาดนี้ เอาดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ดับ 13 นะคะ ยังไม่ทันได้ทำแนวทางเลยนะคะ ดับหมดแล้วนะคะ เลข 3 นะคะ โอ้ย ตายแล้วนะคะ 3 ดับนะคะ 1 กับ 3 นะคะ สูตรเก่าให้ 1 สูตรใหม่ให้ 3 นะคะ สูตรใหม่นี่ก็จึ้งมากเลยนะคะ ยังไม่หลุดเลยค่ะ โอ้ย ดีแล้วล่ะค่ะ มีสูตรแม่นๆ สักสูตรสองสูตรเนาะ ก็ยังดีนะคะทุกคน 1 กับ 3 1 กับ 3 นะคะ 1 กับ 3 1 กับ 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ สำหรับดับหลักร้อยของเรานะคะ แอดจะให้ดับแค่สองตัวแค่นี้ก็โห เสียวแล้วค่ะ เสียวใส่พ่อแล้วค่ะ กลัวดับหลุดนะคะ ดับหลุดนี่บันเทิงเลยนะคะทุกคนนะ แคปเลยนะคะ ดับหลักร้อยตัวนี้ โอ้ เลิศอยู่ด้วยค่ะ ตัวสูตรใหม่นี่ค่ะ สูตร 2 นะคะ สูตร 1 นี่ก็ ห่วย ก็โอเคอยู่ นานๆจะหลุดทีนะคะ นานๆจะหลุดทีก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่ตัวนี้ดับหลักสิบนี่ค่ะ จึ้งมากเลยนะคะ 10 ล่างนะคะ เราใช้งานจริงเลยนะคะนี่ 21 งวดแล้วนะคะ 21 งวดนะคะ 21 งวดนะคะ สำหรับเราใช้งานจริงนะคะ ทุกคนเนาะ แอดก็จะไอ้นี่ให้ดูนะคะ อันนี้ว่าสิเขียนอันนี้ว่าซั่น ดันไปขีดอันนี้ เละหมดละค่ะ แนวทางแอดนะคะ ทุกคนทนดูเอานะคะ <laughs> ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่างเนาะ 10 ล่าง 10 บนนะคะ 3 อีกแล้วนะคะ แอด 10 ล่าง 10 บน ลองดูซิสูตรนี้นะคะ ผู้ใดสิลองใส่บ่ 10 ล่าง 10 บนนะคะ ใครจะลองของนะคะ จัดไปค่ะ แต่ถ้ามาก็ตัวใครตัวมันนะคะทุกคน แล้วก็ดับ 10 ล่าง FC นะคะ ให้ไปที่ดับ 9 นะคะ ตอนนี้ 3 ดับหมดแล้วนะคะ รู้สึกคร่าวๆว่า 3 จะดับหมดทุกหลักแล้วล่ะค่ะ เหลือหลักไหนที่ยังไม่ดับนี่ 10 ดับ หน่วยดับนะคะ 10 ล่างดับ 3 หน่วยล่างดับ 3 ดับหลักร้อยนี่ก็ 3 1 กับ 3 นะคะ ดับหน่วยบนก็ 3 นะคะ เหลืออะไรที่ยังมาได้นะคะ เหลือ 10 โอ้ 10 บนก็มาบ่ได้ ดับหมดแล้ว ดับหมดแล้วค่ะ โอ้ย ตายแล้ว แม่นอยู่บ่ค่ะ 3 ดับหมดหรือยังคะ เอา ถ้าตัวนี้เป็น 10 บน 10 ล่าง ถ้า 10 บน 10 ล่างใช้ด้วยกันได้ก็คือ 3 นะคะ แต่มันเป็นสูตรของ 10 ล่างนะคะ เราก็สังเกตเอาเนาะ เอา ใครอยากลองของนะคะ จัดไปค่ะ เดี๋ยวเจอแจ็คพอตเด้อ ระวังโดนแจ็คพอตนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสรุปรวมให้อีกนะคะ เราก็จะทำสรุปรวมอย่างนี้นะคะ ในชุดสรุปของเรานะคะ ให้เนาะ เอานี่ดับอันหน่วยบนกะ 36 ว่าซาน ดับหน่วยบนนะคะ ก็ 36 ดับหน่วยล่างก็ 3 อีก โอ้ย นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นดับหน่วยบนนะคะ หวยจึงอยู่เด้ ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สวัสดีค่ะ